สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดที่บ้านพ่อใหญ่นะคะ ทำความสะอาดที่บ้านพ่อใหญ่ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้เก็บเยอะเพราะพ่อใหญ่ไม่ให้เข้าป่า <laughs> แกไม่ให้เข้าป่า เพราะว่ามันบอกวันนี้ลมมันแรง แกไม่ให้เข้าป่า ลมมันแรง ลมมันแรงคือแบบที่นี่ถ้าลมแรงเขาจะไม่ให้เข้าป่ากันจ้ะ เนี่ยยายจะถอดเสื้อ นี่ถอดเสื้อเข้าป่า จะถอดเสื้อ นั่นยายก็ไม่กล้าถอด ลมมันแรงหนาวด้วยค่ะ หนาว ยายคิดว่าจะไม่มาแล้ว แต่ตอนนี้วันนี้มันออเดอร์มันนั่นไง ออเดอร์มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานยายใส่นั่นน่ะ ส่งผิด ยายส่งผิด ไปส่งอีกบ้านหนึ่ง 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 ยายส่งผิด ก็ นี่แหละ ยายก็ไม่ <coughs> รู้จะนั่นยังไง ก็ ให้ได้ เนี่ย ตรงนี้เอาให้ได้ตรงนี้ก่อน ให้เสร็จตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าเขามี ส่ง เมสเสจมาอยู่ในโทรศัพท์ยายนั่นแหละ เขาบอกว่าเอาอีก ก็ประมาณอีก10 ถัง อีก10 ถังอะยาย นี่ยายซื้อเข้าไป3 ถังแล้วนะ ซื้อเข้าไป3 ถัง5 ถังแล้ว ซื้อเขา ไปส่งเราก็ได้น้อยหน่อย ถ้าเราไม่เก็บเอง เราก็ได้20 ยูโร เราก็ได้20 ยูโร เราก็ได้20 ยูโรเอง ถังหนึ่งได้20 ยูโร แล้วเราต้องมานั่งทำเองอีก ลองคิดดูดิมันก็ไม่ได้หรอก มันก็ไม่ได้นั่นหรอก มันก็ไม่ได้เยอะหรอก มันก็แค่ได้10 ยูโร เนี่ย วันนี้มีแต่ลูกสวยๆนะคะ มีแต่ลูกสวยๆ มีแต่ลูกสวยๆ <coughs> มีแต่ลูกสวยๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวยายจะให้ดูอะไรนะคะ <laughs> ยายได้มา แต่ว่า ยายได้ นี่ ยายได้นี่มา ได้เห็ดมาหนึ่งดอก นี่เฮลกุตาตินะคะ เฮลกุตาติ อันนี้มาผัด นี่ผัด ใส่ไก่ก็ได้จานหนึ่งแล้วใส่ไก่ใส่หัวหอมก็ได้จานหนึ่งแล้ว เฮลกุตาติค่ะ ได้ดอกเดียว <laughs> ก็ไม่รู้จะ นั่นยังไงไม่ เดี๋ยวว่าจะลอง จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแกไม่ให้ขี่แน่นอน ถ้าจะไปขี่ไปดูเห็ดอะไรอย่างเงี้ยแกคงไม่ให้ขี่หรอก เพราะว่ามันแบบว่า ลมแรงอ่ะลมแรงอ่ะเขาไม่ให้เข้าป่าที่เนี่ยลมแรงเขาไม่ให้เข้าป่า เพราะต้นไม้มันแบบว่ารากมันแบบไม่เหมือนบ้านเราที่ว่าแบบ ขนาดบ้านเรารากยาวๆอย่างนั้นน่ะคือแบบคล้ายๆกับแบบมันอยู่ข้างบนๆอะไรอย่างแบบเนี้ย คือแบบว่ามันอยู่แบบบนๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มันอยู่แบบบนๆอะไรอย่างเงี้ย ยายก็ไม่รู้จะ ได้ยังไง <laughs> ยายโดนบ้าโดนบ้า เธอนี่พูดอะไรไม่ฟังเลยนะว่าแกว่านะ <laughs> บอกว่า นั่นเลยอ่ะยายอ่ะ <laughs> นี่ไง ยายไปเก็บลูกมะละเยยกิน คือแบบลูกแดงๆอ่ะ ที่วันนั้นน่ะเจ้าเอิญเก็บได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ยายไปเจอยายก็เก็บใส่ปากเก็บใส่ปาก เก็บใส่ปาก ไม่ได้นั่น แต่เจ้าเอิญมาไปเจอวันนั้นน่ะเยอะจริงๆเยอะจริงๆลูก เนี่ยที่เลือกนี่ไม่ใช่อะไรเอาลูกแตกๆออกนะคะ เอาลูกแตกๆออก แล้วก็เอาใบมัน อย่างเงี้ยค่ะใบ เนี่ย ใบมันเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยเอาออก เนี่ย เนี่ย บอกว่า ได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งดอก <laughs> ปีนี้ของปีนี้นะคะยายได้หนึ่งดอก เพิ่งเห็น ยายก็ นั่น ได้หนึ่งดอกได้หนึ่งดอก ปีนี้ของปีหนึ่ง เฮลกุตาตีที่เนี่ยเขาเรียกอะแต่บ้านเราเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ บ้านเราไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ที่นี่เฮลกุตาตี เนี่ยก็เดี๋ยว ยายก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าไปในเมือง เนี่ยบ้านพ่อใหญ่ก็นี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าแกไม่ดูดบุหรี่ยายก็ไม่ไปแกดูดบุหรี่ไงยายแพ้บุหรี่อ่ะ ยายแพ้บุหรี่ไงยายก็นั่นมันก็จำเป็นต้องนั่น เนาะ เข้าใจกันนะแต่ว่าคือแบบว่า แกก็เข้าใจอยู่ เนาะโอเคค่ะวันนี้คลิปนี้ยายขอจบคงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะ